สวัสดีครับผมคุณป้าดวงเฮงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี
เออ
ครับผม
อืม
เอา จักมือแล้วนี่แต่ว่าได้มาคุยกันนี่
สี่มื้อแล้ว
ซี่หรอครับ
สี่มื้อแล้ว สี่งวดแล้ว <laughs> ทางยาก
มือ
ยากใครยากมัน
แม่นมือนั่นมือมาที่แรกนั่น มันมือฝันตองหวดปะ
เออฟันจังหวัดฟันวันที่อั่น
แม่นนี่เนาะ ครับ ขึ้นสิบหก
เออขึ้นสิขึ้นวันที่สิบหก
ครับ
วัน อืมตะปุ่นละหัวกะมาหากันข้างมีแตังยาก
ป้าผมพลาดได้จังไหนผมคือบ่มาจากเถื่อ
จาก ก็ว่าตัวบ่สำบายนี่ล่ะ อืม
เอาฝันที่แรกเลยฝันขึ้นต่องวดซึ่งปกติแล้วฝันต่องวดเนี่ยถือว่าเป็นฝันที่แม่นยำ ถ้าโดยปกติแล้วเนาะ
แม่น
อย่าลืมว่าสองงวดที่ผ่านมานี่ฝันแรกถึกรวดดี แม่นบ่ครับ
<laughs> แม่น
ฝันแรกถึกเลย
แต่ว่าบางหน่อยๆบางนิดหน่อยเดียว
บางในนิดบางนิดนิด บางนิดนิดแต่ว่างวดแรกที่นำเสนอไปหันบ่บังเลยตรงๆเลย
อืม อืม
เนาะ
แม่น
บาดนี้ อ่ะเดี๋ยวผมทบทวนแล้วกัน ฝันว่าลงไปในห้วย
แม่น
ไป พ่อบักหอยเชอรี่หน่วยทอกำปั้นนี่เนาะ
แม่น
หาหน่วยครับผมหาลูกหอยนี่เพื่อนเป็นลูกคนละห้าตัวอ่าห้าตัว เป็นตัวดิครับหอยนี่แมนเอิ้นเป็นตัวดิ
ตัว ว่าหอยเป็นตัวว่ะ
ถ้าผมจำว่าผิดมันตัวใหญ่นะนั่นใหญ่ถ้าหอยจูบนี่อาจจะเอิ้นเป็น
อืม เป็นหน่วย
<laughs> บ่แม่นดอก <laughs> จักบ่เป็นหยังครับเอา
ก็หอยคือเก่าล่ะหอยหน่วยคือเก่าล่ะ
อ่า ครับ ไปพ่อหอยหอยเชอรี่บักใหญ่ทอกำปั้นห้าตัว นอกจากว่าบุ้ยเสียเอาไปลาบกินก็น่าคืออิ่มอยู่
อืม
ก็เลยมือเศร้าไปยกขึ้นมาน้ำแตกจวก
ว้ายมีแต่เหม็นๆเนาะ
เหม็นเต็มมือ
น้ำอยู่ในห้วยก็บ่มีสิล้าง
<laughs> ได้ห่วยกันว่ามีน้ำนะครับบังเอิญไปเจอบักหอยเนานะครับ
<laughs> เออ
ในห่วยเจอบักหอยเนาหา หาตัว เอามันตายแล้วเนาะ หาอันซะ หาหน่วยแล้วเนาะ <laughs> เอาไปเลยเขาก็ไม่อยากนะวันนี้อะไรคือบาทนี้
<laughs> เออ เอาเว้าไปไม่โลด
<laughs> ก็เลยตีกันครับว่า บ้าหอยกับหอยหาหอยหกเนาะ
แม่น
หวยกับหา
อืม
มันตายมันกลมๆพ่อก็เลยคิดว่าศูนย์
อ่า แล้วคือศูนย์มัน ตายเป็นศูนย์นะหวยก็หาหกเนาะ
ครับ ครับ
หาหวยหาหวยหก
อืม
ก็เลยตีเป็นหกหาศูนย์
ครับหกห้าศูนย์แล้วก็ตัดออกมาให้พร้อมหาศูนย์หกศูนย์หกห้า
อ่า อ่า
ครับผมนั่นคือฝันที่หนึ่งครับผม
อืม
ตอนนี้มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาครับผม
ว่างไหน
บอกว่าแอดแอด หอยเน่านะเน่านะมันเป็นหาหนึ่งเพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่
อันนี้
เน่าเน่าคือหนึ่งซั่นบ่
แม่นครับเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
โอ้เพิ่นว่าซั่นบ่
ครับคือจังคือจังเอ่อกุ้งเน่าเก้าหนึ่งจังซี่แหม
โอ้บ่อ่า
อ่าอันนี้ก็เพิ่นคอมเมนต์มา
เพิ่นคอมเมนต์มาว่า
ก็ก็บ่ฮู้ว่าสิจริงเท็จส่ำใดก็คือ หอยนี่หอยหาเนาะ
จ้ะ
เน่าเป็นหนึ่งเพิ่นว่าเป็นหาหนึ่ง
อ่า อ่า
บ่แม่นหกหนึ่งนี่ครับหาหนึ่ง แต่เขาตีหาศูนย์แม่นบ่ล่ะ
อืม
อ่ะอันนั้นก็คือความคิดเห็นไผมัน
อืม
กับกับกะลองบุญไผบุญมันให้เพิ่นไปจับลองเบิ่งก็ได้
อ่า
หรือมีผู้มักนำเพิ่นก็จับไว้ก็ได้
อ่า
ครับบ้านนี้หลังจากนั้นคืนที่สองมาป้าฝันอีก
ฝันฝันว่าไปบ้านนี่ล่ะบ้านอาจารย์ไข่นี่ล่ะ อ่า ไปแล้วไป ไปบ้านนั้นมันก็เป็นญาติญาติเท่านี่ล่ะ
ครับ
อ่า ตู้ขานนะ บัดนี้ไปจอดรถไว้หน้าบ้านเพิ่นบ่ในสว่าง บ่ทันสว่างบัดนี้ก็เข้าไปเอ้า
อืม
ไปร้อยเสียหญ้าให้เพิ่นเนาะเพิ่นส่วนหญ้าเพิ่นเสาะ อันนี้บ่แล้วเพิ่นทางเพิ่นเสียอยู่บ่แล้วเนาะหญ้าเพิ่นเขียวเขียวไปเสียแล้วมีรถแล่นรถไหล
ครับ รถรถจอดไว้นี่ไหล
รถจอดไว้นี่มันไหลฮะนี่มันไหลไปทางหน้า เฮาก็เลี้ยวเห็นเฮาก็แล่นว่าง จอบ
ครับ
แล่นมาจับรถ แล่นหน้าแล่นหลังทั้งจับทั้งหน้าทั้งไปแล่นไปทั้งหลังอยู่สินะ
ครับ
อ่า บัดนี้ก็เลยมาจับล้อมันหันให้มันตรงๆสิมันจังบ่ไหลว่าซั่น
รถกระบะ
รถกระบะนี่ล่ะรถ
รถกระบะอีเขียว
รถรถคันเขียวนี่ล่ะ
รถคันเขียวเนาะ
รถคันเขียวคันนั้นหมานนี่ล่ะ
อ๋อคันที่คันที่ฝันเป็นออกนี่ล่ะ
<laughs> แม่น
ฝันย่ำได้ออกอยู่ในทะเบียน แม่นปะครับ
เป็นจังซั่นที่ผ่านมา
อืม ไปตอนบ้านแจ้งมันไหน
บ่ทันบ่ทันแจ้ง
อ่าลุงสางเนาะครับเนาะบ้านนี้
อ่าลุงสางลุงสาง
เพิ่นบ้านตื่น
เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ทันตื่นเฮาจักสิไปอีหยังจังจะไปจังซั่น
บ้านเลขที่ใดล่ะครับบ้านนั้น
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งตัวเดียว
บ้านเลขที่หนึ่ง
แม่น
อ๋อบ้านพ่อบ้านตู้ พ่อตาตาขาน
อืม สาขาน่ะ
อ่ะบ้านตาขานตาขานหรือว่า
อ่า
นายช่างใหญ่ที่เป็นคนเฮ็ดกุฏิให้อาจารย์ไข่นั่นแหละครับ
อืม
นะครับเพิ่นเคย ออกคลิปอยู่
อืมเป็นตาของน้องอีหยังก็น้อง
เป็นเป็นคุณตาของน้องเมฆ
น้องเมฆนะ อ่า
อ่าเป็นคุณตาของน้องเมฆ
อ่า
บ้านเพิ่นนี่เป็นบ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งแต่
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวสมัยก่อนพ่อตาเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นไปตั้งบ้านอยู่โน่นแทงเพิ่นได้ตั้งบ้านเพิ่นเป็นเลขที่หนึ่ง
อ๋อ เลขที่หนึ่งเนาะ
อ่า
บ้านนี้รถนี่จอดไว้หน้าบ้าน
จนไปจอดอยู่ถนนหน้าบ้านเพิ่น
ทะเบียนสามเจ็ดศูนย์ห้า
อ่า
บาทนี้ ย่างเข้าไปในบ้านเพิ่นปรากฏว่าเห็นเพิ่นเสียหญ้าทิ้งไว้เสียหญ้าบ่ทันแล้ว
อ่าเพิ่นเสียหญ้าทิ้งไว้
ครับ
เฮาก็เลยไปจับสอบจอบไปเสียเขาหน้าทำท่าเพิ่นตื่นว่าซั่น
อื
ทำท่าเพิ่นตื่นนอนว่าซั่น
ม
บัดนี้
ครับ
เฮ็ดได้หน่อยๆรถเลี้ยวเห็นรถกำลังเซ่หน้าเซ่หลังกำลังสิไปนะรถกำลังสิไหล
ครับ รถกำลังสิไหล
ลงถนนน่ะเฮาก็เลยแล่นออกมา
ครับ
มาจับรถข้างหลังไว้แล้วก็วิ่งยู่ข้างหน้ามา
อืม ครับ
แล่นวนไปวนมาอย่างนั้น
อืม ก็เดี๋ยวแปลให้ เอฟ ซี เพิ่นก่อนอ่ะคำว่าเสียหญ้านี่ก็คือถากหญ้านะครับเนาะ
อืม
ถากหญ้านะครับไม่ใช่ไดหญ้านะครับเสียหญ้านี่หมายถึงว่าถากหญ้านะครับเอาเอาหากมันออกน้ำ
อืม
นั่นคือเสียหญ้าครับภาษาอีสานเรียกว่าเสียหญ้าอ่า บาดนี้ แล่นวนไปวนมาอยู่ไปดันนาแล้วก็ไปดึงหลังบ้าง
ดึงหลังบ้างดึงหน้าบ้างหวยมันคือบ่ตรงจักแค่ไปจับล้อมันหันจังสิหันให้มันตรงสินะ
เออ ครับอ
จับล้อข้างหืน้า
ม จับล้อพร้อม
จับล้อ
อืม
แล้วก็ขอบล้อมันก็ใส่ขอบสิบห้า
ขอบล้อขอบสิบห้า
ขอบสิบห้า
ขอบสิบห้าไปจับตรงล้อ หนึ่งห้า ขอบหนึ่งห้าครับผมขอบล้อ แต่ว่าทะเบียนรถนี่คือสามเจ็ดศูนย์ห้าเดี๋ยวเอาเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อยครับ นี่โอเคได้อยู่ครับ ทะเบียนรถนะครับสามเจ็ดศูนย์ห้าครับผม ที่มันไหลครับแล้วก็บ้านเลขที่ที่ไปนี่ก็คือบ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่ง ถามเพิ่นแล้ว
ขอบครับขอบล้อกันหนึ่งห้า แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้จักสิแปลจังไหนเนาะบาดนี้เนาะ หรือว่าสิเอาหนึ่งมาผสมกับห้ากับศูนย์ห้าเป็นจังซี่บ่
อืม อย่าว่าเรื่องอัน ที่ไปหน้าก็ขี่รถเขียวนี้เด้อต้องไปหน้านะ
ครับ
ขี่ไปหน้าที่ว่าไปเจอหอยเน่านะ
อืม
สามสามแล้วดิ
ตั้งแต่ได้ขี่รถคันนี้
แมน
ศูนย์ห้ามากแล้วครับว่าซั่น <laughs>
<laughs>
แต่ว่า
ศูนย์หายอาจสิมีหนึ่งมาผสมบ่
หนึ่งศูนย์ห้าจังซี่บ่ครับ
อาจสิเป็นไปได้ เป็นไป
ครับ
อืม
พอได้ไปจับล้อมันนำติ
อืมจับล้อมันหมุน หมุนมันตรงๆถ้าสิไปจอยพวกอะไรมันก็สิแล่นหนีจากคนเนาะ
ครับ อื
เออเลยจับล้อมันสะเถาะว่าซั่น
ม เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันบาดนี้เพราะว่าฝันนี่คือฝันที่สอง
แม่น
ยังมีฝันที่สามอีกบาดนี้
แม่น
ฝันที่สามว่าจังไหนครับ
ปันที่สามนี่ ก็ขี่รถคันนี้ล่ะไป
ครับ
ไปไกลๆก็จังไปจ้างต่างอำเภอนี่
ครับไปไสกับบ่ฮู้คือกัน
ไปใช้กับบ่รู้คือกัน
อืม
บัดนี้มีผู้ชายผัวกับเมียมีผัวกับเมีย
ครับ
อันฝากลูกเมียน้ำแน่ว่าซั่นฝากลูกผมเมียน้ำแน่ว่าซั่นฝากลูกไปน้ำแน่ ลูกเอาลูกผมไปนำแน่
ฝากลูกไปน้ำแน่
อ่ามีลูกชายสองคน
ครับอ่า
เด็กเด็กน้อยผู้ชายสองคน ประมาณหาหกขวบนี่แหละ
เด็กน้อยนะ
เด็กน้อยนะ
เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งโลดเนาะ
ป่านนี้ เพิ่นหนึ่งบ่มานำ
อื
มีแต่เพิ่นหนึ่งเต้นย้อยขึ้นรถ
ม
เต้นย้อยขึ้นรถมานำ ขี่ตรงมั่งตรงมั่งมานำกัน หมอหนึ่งบ่มาผมบ่ไปผมบ่ไปว่าซั่น
แม่นเหรอได้แบบนี้ป้า มาอีหลีนั่นล่ะหนึ่งมาเกี่ยวของคักๆระวังรถหนึ่งศูนย์ห้านี่ไป
ระวังไว้รถเลยแม่นบ่
ครับ หนึ่งมาเกี่ยวของแล้วล่ะ
จักสิหนึ่งหยังล่ะติ
ครับ
แต่ว่ามันขี่รถสามเที่ยพุ่นนี่ สองสามมื้อเรียงกันมานี่
ใครว่าขั้นนี้ขั้นเดียวเลย
คันนี้คันเดียวบ่มีคันอื่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งบาทนี่ ขั้นรถขั้นนี้คือ เสียบ่ว่าจะเป็นเวลารถเสียก็ออกแอร์เสียก็ออกทะเบียนรถ ฝันว่าได้ขี่ก็ออก
อืม
คือยังงวดออกศูนย์หาที่ผ่านมา
อ่า
ก็ออกคือกัน
อ่ามันมันเป็นจังซั่น
ครับ บาทนี่
คันเพิ่นออกน่ะเว้นงวดงวดงวดเป็นงวดนี่
ครับ ออกนะนะ
เห็นบ่สิมันออกเจ็ดศูนย์มันออกศูนย์ห้าอย่างตรงส่วนตะก้อนๆพุ่นน่ะ
ครับ เอ อแมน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 ครับแมน
มันสิมันสิย่ำอยู่จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เป็นหยังคือศูนย์หลายแท้
เอ้า ปีนี้เป็นปีศูนย์เนี่ยครับศูนย์มาก
เออ
เพราะว่า
ว่าสิออกฮอดสิ้นปีพุ่นบ่ศูนย์
อย่าลืมมาปูพุ่ม อ่าอาจารย์ไข่ครับบอกว่า จะให้เจ็ดงวดดิศูนย์
แม่นบ่
ตอนนี้หกแล้วดิ
หกแล้วแม่นบ่
นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะมาแล้วเด้
อืม
ถ้าบ่มางวดนี้นี่มันสิกลายเป็นปีใหม่ไปแล้วครับ
ปีหน้าพุ่น
แม่นเพราะฉะนั้นนี่งวดนี้ต้องมาแล้วศูนย์
อืม
แล้วประกอบกับป้า สามสามคืนซ้อนมาครับ
สามคืนซ้อนเลย
สามคืนซ้อนที่ได้ขับรถคันนี้ครับผมโอ้
สามฝันนะว่ามันสามคืนซ้อนสามฝัน
อ่าสามฝันสามฝันกับขับรถคันนี้
สามฝันต่อต่อกันมากนะ
เอ๊แต่ก่อนเคยเป็นแบบนี้ป่ะครับแบบติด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 กันเนี่ยฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
ก็บ่ค่อยป่านนี้มีแต่สองเทียเท่านั้น
เคย บ่
อันนี้สามน่ะแหม่ส่วนเรื่องเลขสิออกมันสิบ่จักเทีย
เออแมนอยู่นี่เนาะ
เออ
เหลืออีกตั้งสิบมือ
ส่วน ยังไปสิบมื้อนี่มันสิจักเทียนี่
บุยบุยเดี๋ยวนะมันประมาณสิบมือเด้มื้อนี้วันที่ยี่สิบบ่
ยี่สิบ
อ๋อ
ยังอยู่เก้ามื้อ
เออยี่ประมาณยี่สิบครับเอา
อ่า
อีกยี่สิบวันนั่นแหละเนาะ
ยี่สิบวันจังไหน
อันนี้
มื้อนี้วันที่ยี่สิบ
ครับกันนับไปอีกสิบวันไงหวยออก
อืมจากอีกเออสิบวัน
ครับอีกสิบมือครับอุ
อ่าอีกสิบ้วัน
ย กันฝันสุคืนนี่ฝันสิบแบบสิบสามคืนต่อเนื่องสิบสามครั้งต่อเนื่อง
อืมห่วยคันฝันนำๆบ่ห่วยสิย้อนซุมนี่แหละ
บ่ อืมดึกมันหลดติ
นึกมันโดนแล้วเพราะมันฝันนำฝันถ้ามันฝันจากนี้ไปอีก
<laughs> แต่ว่าจังสี่ป้า มือที่เฮาไปมือที่ไปห่วยเนาะบ่มีหนึ่งมาเกี่ยวอุ้ย
จะพูดอะไรเพิ่นว่าเนื้อหอยเน่าน่ะ
หอยเน่าหาหนึ่งหนึ่งเน่าเป็นหนึ่ง
อ่าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่แม่นบ่เฮาเพิ่นบ่ตีแต่ว่าเอฟซี
อ่าแมนแมนแมนเพิ่นว่าเป็นหาหนึ่งเฮาบ่ตี
เพิ่นตีมาให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมนดิแมนดิถ้าเกิด เชื่อตามความ เอฟ ซี เพิ่นแมนอีหลีเนาะเน่าคือเป็นหนึ่งเด้
อ่า
บักหอยกลมๆเป็นศูนย์ดิ
แม่น
น้ำหาห่วยหา
อ่า อย่าเผลอ
อย่าเผลอเด้หนึ่งศูนย์ห้านี่อย่าเผลอ
<laughs>
หนึ่งศูนย์ห้านี่อย่าเผลอ
อืม
รอบที่สองก็ขับรถไปบ้านที่หนึ่งหลังที่หนึ่ง
อ่า บัตร
แล้วก็ไหลอีกรถก็ไหล
อ่าอ่า บ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านก็เลขที่หนึ่ง
ตัวเดียว
เอาหนึ่งมาประกอบกับศูนย์ห้า
อ่า
บ้านนี้ครั้งที่สาม ผัวกับเมียฝากลูก
ผัวกับเมียฝากลูกมานำ
ครับ
คือจังมาแต่ไกลๆนี่
ครับฝากสองคนแต่มาแค่คนเดียว
มาคนเดียว
หนึ่งตัวเดียว
อ่า มาคนเดียว
อืม แม่นแล้วล่ะเขียนซะหนึ่งศูนย์ห้าครับว่าสัตว์เนาะ
เขียนก็เขียนตัว
<laughs>
เขียนไปเพิ่นก้อยเอาโลด ก้อยหอยเน่านี่ล่ะ
เอาเด้อครับมาเนี่ย เอฟ ซี ครับผมอย่าว่าจังสันจังสี่เนาะขออนุญาตเขียนซะ
เออ นี่ล่ะเออ
เนาะ ครับแอดขออนุญาตเขียนซะเด้อครับเพราะว่ามันมีหนึ่งมานำแหม
อืม
เดี๋ยว มันเกี่ยวกับศูนย์หาพร้อมเนาะก็
แม่น
ขอจับใส่กันซะ
อ่า
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ
ฮะมีทั้งหนึ่งทั้งศูนย์บาทนี้ อืม มันจังบ่
เอา นี่นะครับตีเป็นตัวนี้ครับบาทนี้ว่ามันหกห้าศูนย์แล้วครับครั้งที่สองนี่เนื่องจากว่ามีหนึ่งมาเกี่ยวของตอนแรกนี่
เฮาเฮา
หอยน่ะมันหอยเน่าเนาะ
ไอ้สิล่ะเฮาตีเห็นว่าตีย่ายเป็นหกก็เป็นเราก็เป็นเก้าได้ให้ได้
ครับ
เออมันก็ตีหลายๆคนซอยกัน
กะ
อายาว่าล่ะฟันหลาย
อาจจะ อาจจะเป็นจริงดังคำของ ที เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าหอยเน่าเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีหนึ่งมันต้องเป็นหนึ่งดิเน่านี่
อืมเฮาก็เสียเพิ่นบ้างเห็นบ่เพิ่นว่าบ้านเลขที่ใดหมูขาหมู
ครับ แม่นเนาะเพิ่นบอกว่าเอาบ้านเลขที่อย่างเดียวเลยบ่เอาอย่างอื่น
อ่าเฮาน่ะบ้านเลขที่อย่างนี้เฮาคือบ่มักแท้
เออ
อยู่หนึ่งสี่หนึ่งวันนี้นะ
คือคือบาง <laughs> คือบางงามแต่ตี
หนึ่งสี่วันนี้นะ
<laughs>
คือบ่งามแถวว่าซั่น เกียบบ่ย่ำมือสุดท้ายแล้วบ่
เนาะเก็บบ่ย้ำอีหลีแต่ว่าโอ้ยแต่ว่าสาธุเด้อยาเพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะ
เออ อ่า
ว่าเฮาเอาบ่ถูกเพิ่นมาย้ำให้มื้อสุดท้าย
อ่า
บาดนี้ยาเอ้ยสาธุเด้อยาบาดนี้หลานแปลเป็นตัวนี้เด้อหนึ่งศูนย์ห้า
อ่าไม่ได้บ่ย่ำบ่
ครับถ้า ถ้าถูกแล้วนี่
อืม
ให้ฝันว่าได้ได้ของเด้อ
ไอ้ของเนาะอ่าให้
ครับหนึ่งศูนย์ห้านี่ถ้าถูกแล้ว
อ่า ให้มีคนเอาของมาให้เนาะ
ครับ
มีเสียงหมูมาขายอีกว่ะ
อุ้ยยาขาหมูเถอะ ให้ได้ ได้กินข้าวกินปลาได้เนื้อได้หยังไปยังสั่นซะ
นี่เพชรไตท่องก็ได้ตี
ให้ว่าให้มีแนวได้ว่าเถอะไป
เออ เออมีแนวใดขันมันเข่าเป็นวะ
ให้ว่ามีแนวได้ ครับถ้าหนึ่งศูนย์ห้าเขาตีถูกแล้ว
อ่า
เอาบาทนี้คิดว่า มาย่ำหนึ่ง ตอนแรกฝันที่หนึ่งบอกคิดถึงเลขหนึ่งเลย
อืม
ฝันที่สองนี่ห้วยไปยังคือบอกคิดถึงเลขหนึ่งนี่แล่นไปบ้านเลขที่หนึ่งก่อนนะแม่นบอกครับป้า
อืมบ้านเอี่ยเพิ่นคักๆแล้ว
บ่
บ้านเอี่ยย่ายนะ
โอ้พี่สาวกันบ่
พี่สาวมันเนี่ยพี่สาวคนนี้เป็นพี่สาวย่ายย่าโตประมาณบ่
อ๋อ แม่นครับ
อ่า แล้วย่านี่ก็เป็นน้องย่าโต
เป็นน้อง ครับ
อ่า
อ๋อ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 โอ้ยผมก็เกิดมาท่านเพิ่นเนาะ
อืม <laughs> แต่เฮาก็ยังได้เลี้ยงอยู่เนาะเฮาก็ยังได้เลี้ยงอยู่เนาะ
สิว่าอย่างไร สิว่าอย่างไร ว่า
ได้เลี้ยงก็ถามผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องอย่างนี้
ครับ มานี่ แล่นไปบ้านที่หนึ่งอ่ารถทะเบียนนี่ล่ะสามเจ็ดศูนย์ห้าแล่นไปบ้านเลขที่หนึ่งแล้วหนึ่งมาเกี่ยวของแท้ๆ
อ่า อ่า
ฝันที่สามยังมาโอ้ยยังบ่คักใจว่ะเอาเด็กน้อยมาฝากขึ้นไปนั่นดิ
อ่าฝากขึ้นรถมานำ
ขึ้นฝากขึ้นรถมานั่นบุดิ
มันก็เกี่ยวกับรถคันนี้อยู่แล้ว
แมน
ไปบ้านเลขที่หนึ่งก็เที่ยวกับขี่รถคันนี้ไปเอาห้อยก็ขี่รถคันนี้แหม่
อื ม ครับ
อ่าสิว่าไหนสามฝันเหรอนี่มันได้หอดมันที่ใดๆ
โอ้ยสามตัวแตกนี่คือสิคักเนาะวัดนี้
เอาบอกถึงหกตัวแล้วเนาะเอาสามตัวนี่ก็พอ
ครับ สามตัวแตกเอาละ
อืม อืม
เอาบาดนี้เขาก็คุยกันโดนแล้ว เอฟ ซี เป็นกระสีเสื่อมค่านั่นล่ะ
<laughs>
เอาเด้อครับผมนี่คือที่อ่าคุณป้าดงเฮงกับแอดชอยกันวิเคราะห์ในส่วนฝันครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับรับฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดนะครับตั้งแต่ฝันที่หนึ่งฝันที่สองฝันที่สาม เนาะ ให้ซอยแสดงความคิดเห็นมานะครับ จังหวัดที่ผ่านมาเนี่ย เอฟ ซี ที่โทรมาบอกว่าเอาเลยบ้านเลขที่
อืมอ่า
สี่หนึ่ง ครับแล้วก็บอกว่าแอด ผู้เฒ่าเป็นหยังก็สิตีเป็นหกเป็นหยังคือบ่ตีเป็นเก้า
หก อ่าเฮาก็ปึกเองเนาะ
ถ้า ครับแล้วบางท่านโทรมาบอกว่าเขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าสามหอดมือมาลืม
อืม ลืมเสือ
ครับคุณน่ะ
<laughs> อ่า
คือคนที่เพิ่นตีฝัน
อย่าลืมเด้อ
เอฟ ซี ที่ตีฝันเก่งๆนะครับวิเคราะห์เก่งๆนี่มีหลายขนาด
อ่า
นะครับจังไหนกะ ซอยกันคอมเมนต์มาเลยมาวิเคราะห์ซอยแอดกับป่าดงเฮงครับผม
อันวิเคราะห์ให้มันถือๆเพิ่นว่าป้านี่กำลังดวงขึ้นอยู่แต่ว่ามีแนวขัดน้อยๆเท่านั้นให้ให้ภาคตีหลายๆซอยกัน
ครับ ครับ ครับ
อ่า
เนาะ
ดวงกำลังขึ้นเป็นได้จะได้เงินล้านคนละ
เพื่อนว่าน่ะ
เพิ่นว่านะ
อ่าเพื่อนนี่คือมือว่านนี่คุณป่าดวงเฮงไปหาพระอาจารย์วัดป่าครับ ไป รับน้ำมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ไปเสริมดวง
คือจากที่เคยได้เดือนละหกเจ็ดหมื่นบาทนี่มันมันน่าจะได้หลายกว่านั้นว่าสั่นเอ้ยโมเมนต์เดือนละงวดละ งวดละหกเจ็ดหมื่นมันเป็นแต่ได้หลายกว่านั้นอยู่ดีว่าสั่นเพิ่นก็เลยไปเสริมดวงจากหลักหมื่นนี่ให้เป็นหลักแสนซะหรือสั่นก็อาจสิเป็นหลักล้านจังซี่นะ
อันใดที่มันของของไปเคลียร์ให้มันจบมันสิเอามันใช่ตีไม้แตกโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อ่าเฮาก็เลยเออ
เอาลองเบิ่งบัดนี้
ลองเบิ่ง
บ่แน่เพราะว่าเฮาได้ไปเสริมดวงแล้วที่ตีมานี่อาจจะตรงเป๊ะก็ได้
แม่นบ่
ครับ
อ่านำตัวเฮาแค่เฮา
อ่ะจะ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาลอตเตอรี่แล้วล่ะหนึ่งศูนย์ห้านี่เอาบัดนี้ก็เวลาก็สมมาพระควรครับผมก็สิรบกวนพาสันนี่เนาะ
อ่า อาจารย์
ครับผมเดี๋ยวจังไดก็
บ่แน่ดิมื้อนี้มายามค่ำนี่
มื้อเช้าผมสิโทรมาหาแต่เช้า
มื้อนี้มายามค่ำสุเทียมาตอนเช้า
อ๋ออ่ามื้อนี้เขามาถ่ายคลิปตอนค่ำ
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวมื้อเช้าผมสิโทรหาแต่เช้าถ้าฝันดีฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ฝันว่าได้ของได้เนื้อได้หยังก็แล้วแต่มาทันทีเลยมื้อเช้า
สิบ่ฟันบ่
<laughs> หมดสิมาฟันครับผม <laughs> เอาจังไรก็ขอบคุณป้าหลายๆขอบคุณครับ